มันก็เป็นทาง เปิดๆมาเนาะ รถ สามารถเที่ยวกันได้มาหอดป่า
เอาหมูแดงเขาเคย
อะ
หมูแดงสมฮะ
เขาหูมันนะอุ้ย
นี่ได้ดี
เนี่ย
นี่ พี่น้อง นี่
ติ๊กดิง
นี่มาเลยตัวนึงตัวแดงแห้ง
มา มาลองเบิ้ง มันอยู่เงาใหม่ดีแท้บ่ เอา เอาไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สบายดีกันดิสบายดีก่อนอืมสบายดี
สบายดีงามๆสบายดีก่อน
สบายดี
สบายดี
เป็นไงไหมครับ
เฮ็ดจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย จุ๊บบ๊ายบาย
เป็นไงไหมครับอี
เอ้ยมาดึงหน้าตัวนี้ไปเด็กนี่ไง
ไหนวะ
อ่ะดึงไป
ไป ครับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขุนสู่คนเด้อ
กราบสบายดีสวัสดี เอฟ ซี วัตถุผู้สุขคนเด้อ
มื้อนี้มาหาแนวกินเที่ยงพี่น้อง มาหา จิโปมพูดจิโปมเนาะ
วันนี้เขาป่าพี่น้องคุดจิโปม
เขาป่าขึ้นโคก บ่ได้กินจิโปมเพิ่งแต่อยากกิน เลยเขามาหาขุดเองเนาะ นี่ควายมันใช้ได้
จริงๆเข้าคล้ายกับลายค่ะเนี่ย
เอาขายก็ได้เนี่ยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเอาบ่อยากซื้อเนาะ
เนี่ยมันหาไหนเนาะ
ถ้ามันหาได้เขาก็หาเอาเองอ่ะ
เอาร้านไปเลย หูเสียอีกบ่จ๊ะ
โอ
เนาะเฮ้ย้
ยฉันนี่ก็จะให้หูเสียเฮ้ย อันนี้ แล้วเขาจะมีวิธีแบบเขาเห็นเขาเห็นเขาเอาหมูแดงเขาเคย
อะ
หมูแดงสมฮะ
เขาหูมันนะอุ้ย
นี่ได้ดี
เนี่ย
นี่ พี่น้อง นี่
ติ๊กดิง
นี่มาเลยตัวนึงตัวแดงแหงมัน
จีโฟมเนาะ สดๆใหม่ๆ
<laughs>
มานมานเอาเอาเอามานมานอะไรไปแล้ว
อ่ะเตอเตอเอาของไป
โอเค
อยู่เตอเตอหนึ่งเนาะ
ที่อีกมาจาก นะสุดอะ
มอง
<laughs> ขี่บาสี อยู่หกสอง เราตามโผกันหนึ่งเนี่ยพี่น้อง
ตามโคพี่น้องเลย
เอออยากสิมุนกล่องใบดาเดี๋ยวกัน
นี่นี่นี่
มาเบิ่งต้นไม้ค่ะใช่
ออกแล้วบ่จักนี่ นี่นี่ ช่างใส่ออกกันเนาะ ออกแล้วว่ะ
บ่
ออกแล้วหูหูมันเป็นแนวนี้
บ่โคตรบ่ มันเป็นหูเนาะ
อืม
เอาไม่ดีนะ เอาว่ายามนี่เป็นยามมาได้ดิ
ยามจิโร่ยามจิโปมพี่น้องเอ้ย จิโร่จิโปมหั่นแหละเนาะ <laughs> อยู่ใช่เนาะ พูดนะให้แท้หลุมผมไปเจอแล้ววะ
เจอแล้ว นี่ไง
<laughs> อืม นี่ก็เจอแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ควรเดี๋ยวเราจะตั้งกล่องคุดเนาะ <laughs> ให้มันเห็นมันสองคน เห็นบ่เฮ้ย
เออ ไม่ได้เปิดดู
ฮะ เอา ไปแล้ว
คือเลิกแต่เฮ้ยตัวนี้
เออเด็ก
เอออย่าเฮ็ดให้หูมันเสียเด้อ
หืม
เอออย่าเฮ็ดหูมันเสียไหน
โอ้บ่เสียดอก
มันออกกลัว เออเขาๆเจอแล้ว
เจอแล้วบ่
เออ
เอามาให้กล้องมึงกันติ
อีดี
โอ้ก็เจอแล้วนี่
เจอแล้วเหรอ ตัวบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย ดีเด้ดีเด้เบิ่งไกลๆไป
อู้ได้ได้ได้
เฮ็ดอ่ะ
นี่เอาเบิ่งไกลๆเด้อเด้อนี่
ฮ่า
ใช้แต่ของเอามา
ม่วนๆเนาะคุจิโปมนี่ม่วนเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยมัก
ไป ไปต่อ
เออโบเกีย มันจะมักอยู่เป็นแฟนน่ะจิโปม
ไม่ใช่เลยปะ เป็นแฟนมั้ง
อืม ผมมันก็ยังออก
บอดอื่นมันก็บอดหกขนาดบอดอื่น
เนาะมาแถวดินซะ
แล้วมันจะอยู่แถวดินทราย มันก็มนบ่เลิกปานใดดอกพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นหินนะ เป็นหินมีหินนะ ถ้ากระไรสามโตเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
ถ้าก็เจอสามขวย ถ้าว่ามันบ่ถือป่ามันนะนี่นี่
เออ
มันถือป่ามันสิตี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 กันโดน
เขาไปอันนั้นปะ
ว่าไปไส
เขาไปสวนอันนั้นที่บอนเฮาหาหน่อไม้เด้บอนเฮาเห็นเขาขุดได้ดัง
ไป ไปที่
ทางนี้เหรอ ทาง
พูนทางนั้นพูน
ฮะ
พูนแหละเฮาย่างกายมานะ เนี่ยย่างรัดกับไปนี่ก็ได้ตามป่าหา หาเพาะเฮ็ดน้ำเนาะ
อืมจะเอาเฮ็ดปวกมันนี่
เพาะเฮ็ดในหัวก็สิมานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไป เอาป่าป่า
เริ่มถือผ้าแล้ว
อันนี้ห้อยเขาขุดใหม่ๆนะนี่ขุดวันนี้ มันแถวนี้มันดกเนี่ยนะแถวนี้เพราะมันดินทราย แต่ก็มีหากใหม่นับไม่ได้
เนี่ยมันคือกักบ่มาเนี่ย
ฮะ
เออแบบ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ไว้เนาะ หากใหม่เนาะ
กินกับ
เดี๋ยวดิ
เห็นแต่ขามัน
เดี๋ยวให้ซับบ่ให้ซับ
นี่ แล้วขาออกแล้วขาหนึ่ง นี่นี่แต่ตัวบักใหญ่ๆใหญ่ๆเนาะ
เออ อืม
ขุดง่ายอยู่เด้เอออุ้ยมันยันเขา
ก็เห็นกล้วยหนึ่งอีกว่ะ
อันนี้บ่แม่นมัน
อืม พูดบ้างไง
ก็อยู่หกเลย
เออ
บ่ได้เอาผ้ามานำเลยนะ
ก็ก็นั่งเหยียบแล้ว
อืม
แค่นี้มันอยู่บ่เลิกปานใดดอก มันมีขี้หินนำ
อืม อืม นี่เห็นแน่
แหน่อยู่บ่เลิกแต่นี่
<laughs> มันกำลังหมุน
อืม
นี่ ตัวสวยงามเนาะ อุปูอีเปะอยู่
มาเบิ่งกับพี่น้องมันสิหลายๆปานใดเนาะ
เออ
<laughs>
เนาะหาคุณเองนี่เด้
ฮะ
ถ้าบ้านนี้ก็แม่หั่นเฮ้ย
ไผ
เด้
บ่แม่น
เด้อ
ไว้หมดบ่จัก
มันจะมาคอยหมด
อืม ไว้หมด
อืมบ่มีหู
ไว้จิตโปมันจะต่างกัน แถวนี้บ่มีเป็นไรเนาะ มีบ่หลายก็ได้พอพอใจเจ็ดแปดโตน้องพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ตามขอบมันนี่ไหนมันไป
เดี๋ยวพอได้ปนเพชรมันคนได้หลาย เข้ามาสวยเข้ามาเขาต้องไปมาแต่เช้าเนาะแต่เลิกๆผู้พี่น้องเอ้ย
ห้อยเขาขุดได้เนาะ
เพราะว่า มีแต่ห้อยเขาขุดหลาย เขาสิลองไปเลาะแถวเทิงเบิ่งเนาะ
เบิ่งแต่ว่า เขาขุดไปขายอยู่แถวบ้านน่ะบักหลายหนึ่งเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปเปลี่ยนอันนั้นเปลี่ยนบ่อนใหม่ก่อนพี่น้อง
อืม
เปลี่ยน โคกใหม่เนาะ
อืม
โคกแถวนี้ก็บ่อนเราหาเห็ดได้เด้อนะพี่น้องใกล้ๆบ้านเลยเนาะ หาเฮ็ดหาเห็ดหาอัน มันก็เป็นทาง เปิดๆมาเนาะ รถ สามารถเที่ยวไปได้ไปป่าไป แต่ห้อยเขาขูด เอาเอาเอา ซาเล้งค่ะ บุญคักคัก โอ้
เอาเลยครับ นี่ช่วยนี่ ใช่หันกับแม่นบ่นี่ก็แม่นนะนี่
นะ
นี่ก็แม่นบ่
แท็กซี่
สิได้อยู่บ่ ถ้าจะอาจจะฮู้มันหัน
อยาก เวียดเบียเบื่อเลย จะต้องพูดบัตร
มา มาลองเบิ่ง มันอยู่เงาใหม่ดีแท้บ่ เอา เข้าไป ลองเข้าไปเบิ่ง อืม อืม ดีตุดๆพี่น้องเอ้ย อืม ออกมาบ่จ้ะ อืม ได้ยินแต่เสียงมันดีดพี่น้องเอ้ย โอ้โหมันสิออกมาหรือบ่เนาะ มันบ่แดงเข้าไปบ่ได้บ่ ไป กันเถอะฮะ เม็ดจีดี มันหมดเขาบ่เทิงมันนะ เป็นข้าวข้าวเห็ดแต่ไม่ได้คู่ใส่ข้าวเดียวคำมันเขาไป <laughs> ว่ายพูดบ่ได้เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวถ่ายไป แม่น้ำคิงเถาะละ เมื่อแล้วอยากเมื่อแม่น้ำคิงเถาะละ
เมื่อยละ ที่ผมเนี่ย
มันหลุด มุนแต่อยู่เหาใหม่เนาะ
เออมันก็มัน
มันหนึ่งบอลเป็นแปลน
กันแน่อันนี้แน่ให้คิดผม มันหัก เอามามันถือแต่อันนั้น เข้าคุ้ยได้ มันมันคุดหลายถือแต่ อันนี้
คนขุดแต่ละมื้อบ่แม่นน้อยๆพี่น้องเอ้ย
เมื่อยแล้วก็ใหญ่ไกล มึงอะไรซ้ำพอกินก็พอ
พอกินอยู่บ่
ซ้ำป่นนี่เด้อ
ฮะ
บ่แม่
หึ เขาขุดออกทันที
อืม
เอาหมูแดงใส่ในบ่อ มันต้องคูดใส่มันต้องออกคูดใส่หน่อยหนึ่ง
โอ้ย อย่ามันนะพูดตรงเป็นหู ไปเลาะแทบเนาะกะยาแหละ
ไป
เมื่ออันกลัวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิไปแก้ตำป่น เนาะกินกระดูกอักพักกระแสเป็นกันป่นจิโป่ม อาจารย์เขาพูดบ่ คอยแด่
ผมมาทางนี้ดีกว่า
ฮะ เมื่อทางไร อะไรโอเวนลงไว้ทางเก่าอ่ะนี่ <laughs> เฮ้ยนะ ห่วย
เดี๋ยวซื้อดีๆที่
แกของเจ้าครับไว้ค่อยๆไปเป็นจัง ไม่มันสิผ่านหูไป มืนตายไป คนทางกะ เอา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  สั่งจะเอาคอยเขาคู่
มันไปเองมัน
<laughs> ทางเคยมาก็บ่ไป เมื่อไรพี่น้องเอ้ยจิบ่มไอ้บ่หลายเนาะเออเออเออ มื้อหน้าเราต้องมาแต่เช้าๆเนาะ แต่เลิกๆมันจั่งทันผู้ทันคน
คล้ายๆกับแบบหาเฮ็ด
เออ มาตั้งแต่บ่ทันแจ้งพู้นอันนี้เขาเอาเมื่อขัวเมื่อขาย <laughs> เจ้าหากะมาอะ ตากแดดอีกเนาะ ขึ้นมาแต่ตัดข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้ดอนขึ้นมาแต่ตัดข้าวแล้วก็ อันนี้เนาะ พากันไป จั่งพากันมา ก็สวยแน่ ตอนเช้าก็ค่าตัดข้าวตัดน้ำเนาะ นี่ อยู่วัดแน่ ทางนี่ก็ดีอับแหละ ก็บ่ลง
พอแหละ
ทางบางอย่าง
พอกันอยู่เพื่อนพี่น้อง
พอกันเพื่อนพี่น้องอึกกระตึก
ตอนนี้ก็มาหอเรือนนะพี่น้องเออ ได้กี่ตัว เท่า
แปดเก้าโต
เออเออ
น้องน้ำคิงก็ออกมาหน้าน้ำพ่อใหญ่พี่น้อง
ไปเอาน้องน้ำคิงไป
เดี๋ยวน้องก่อนเนาะ
ไปดู
ไปใช้ ไปขอเงินนะพอก่อนนี้ ขอเงินพอผิวปันเด้อ พอขอเงินแน่ไปสิ ขอเงินนะพอก่อน
ไปใส่ มาได้ใส่
ซื้อยีโย
ฮะ
อยากกินยีโยมาแต่ใส่บอกพอเลย
กินนิโย
มาแต่หน้าเอาไหม
มาได้ใส่ดอก หึ
นี่หน้าม่วนบ่ม่วน เรียกของวิ่งว่างวิ่งว่างเกี่ย
ฮะหอมนะ
บายบายดิสิไปซื้อยีโด
สบาย
บาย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 
สบายดีกันดิสบายดีก่อนอืมสบายดี
สบายดีกันมั้งสบายดีก่อน
สบายดี
สบายดี
เป็นงาม
เฮ็ดจุ๊บชุบจุ๊บเลย จุ๊บบายบาย
เฮ็ดงามๆอีก ถูจางาม
โอ้ ขันยากเลยเนี่ยขันยากปะ ไปก่อนเด้อป่ะไป ไปเด้อป่ะไป
ถือนมบ่
ไปเด้อ
มาไว้เด้อ
จับดีๆ
กับผมนะกินข้าวกินข้าวกินข้าวเผามื้อหน้าเนาะ
เผาเมื่อหน้าเผาเมื่อหน้า เผาเมื่อหน้ากินข้าว เอาไว้ที่ไหนโอ้ยผมยิงบ่ยิงอ่ะมึงเนี่ยมาอายเพิ่นบ่
<laughs> ไป
เอาไว้อายเพิ่นบ่ไป
ของกินกับโมเมนต์อันนี้แล้วพี่น้องเนาะ แกงปลาแกง <laughs> จิรอบ่ได้กิน
ถ้าตอนแรกเนาะพี่น้องเพราะว่ามาแต่กุดจีดอกกมีของกินนะเนาะปลาไปกินแดงซะ
จิรอเจโต
เออ เออเจ็ดตู ปลาไปกินแดงซะบ่มีของกิน นี่ได้ค่ะบักดายเนี่ย
ข้าวกินน่ะสิลงมัดเขาเด้อพี่น้องมันนะ
คอยนำบ่ยาคอยอ่ะ
ลงมัดเขา
จะกินโดด นะคะกสิดกมัดครับสบายดีกัน
ไว้
สบายดีมั้งอ่ะ บ๊ายบาย แม่สิพาไปขี่สลิขี่บ่ สบายดีสบายดีไหม
มา ไปอีก
สบายดี
เอ่อสำหรับคลิปดิ่งก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องนะ
หนาว
ฝากกดไลค์กดติดตาม
น้องน้ำพิงนี่บ่หนาวเลยน้องน้ำพิงมาหน้าแม่เก่าผมให้มาเด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจของครอบครัวเราหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาสบายดีก่อนมาไว้พาขี่สลิมาไว้
พบกันคลิปหน้าเด้อ
มาสบายดีก่อนสบายดี
บายสบายดีนะ
บ๊ายบายพ่อบ๊ายบายจุ๊บพ่อ
บ๊ายบาย จุ๊บน้ำ
จุ๊บเอ้
มือ
ประเทศปินเมื่อไหร่ดูพ่อ